ครับสวัสดีครับต่อจากที่แล้วครับที่ช่างแมวซ่อมเมนบอร์ดLG Inverter นะครับ R32 มีปัญหาที่ว่า ลูกค้ากดรีโมทเช็คโค้ด L5 นะครับแล้วก็ ลองไปซ่อมที่หน้างานแล้วก็พัดลมหมุนแป๊บเดียวแล้วก็สั่งตัดนะครับ โอเคตอนนี้ก็ถอดมาที่ห้องนะ มาไล่ดูนะครับ ตอนนี้ก็ทำการต่อสายประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ต่อผ่าน ไฟผ่านกันดูดนะครับแล้วก็มาผ่านนี่ปลั๊ก ต่อขาว ดำนะครับแล้วก็มีจัมป์ จุดนี้ฮะรีเลย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ overload นะครับ เพื่อให้ manual วงจรนะครับที่เป็น capa ไปข้างก่อนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูแรงไฟ เดี๋ยวเปิดนะครับเบรกเกอร์ เพื่อไม่การเสียเวลา เสียงรีเลย์ on นะครับ soft start on ก็วัด AC ก็เข้าจุดนี้นะ AC เข้าจุดนี้แล้ว AC ตัด AC ไปเลยนะ AC ก็ ถ้าจะวัดก็วัดตรงไดโอดนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ AC 225 โวลต์นะครับ AC แล้วก็ตั้งไปที่ DC แต่ดิจิตอลนะก็วัดตรง ตัวคาปาเลยก็ได้นะ จะวัดยากหน่อย ตรงนี้ฮะหรือตรงไดโอดนี้ก็ได้ฮะตรงไดโอดง่ายกว่า ตรงไดโอดบิดนี้นะครับ ไป311 โวลต์นะครับ โอเค on แล้ว เดี๋ยวเช็คไฟขาตัวมอเตอร์นิดนึงนะครับตอนนี้ DC ก็จุดนี้นะฮะ DC จุดนี้เลยก็ได้นะ ตัวนี้ C filter นะตัวใหญ่ บางทีมันจะจิ้มยากหน่อย มันจะติดเคลือบนะไม่ใช่อะไร เนี่ยจะวัดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ตัวไหนบวกตัวไหนลบเดี๋ยว จะมาหาขั้วกัน อ๋อโอเค309 โวลต์ตัวนี้ ตอนนี้ลบ วัดเช็คตรงมอเตอร์นะครับ ซ็อกเก็ตมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ on ออก 15 โวลต์นะครับ UVW นะ IPM ของตัว IC นี่นะ ตัวนี้ของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์อินเวอร์เตอร์เอง ขาออกนะฮะขาเอาออก 15 โวลต์นะครับ โอเคต่อไปมาเช็ค ตัว IC IPM นะครับ ตัว IPM 1 นี่นะฮะ เช็คบวกลบก่อน ไฟบวกไฟลบจับขั้วผิด รู้สึกจะมา ขา power นะครับสองขานี้นะ311 12 โวลต์นะครับ แล้วก็วัด ขา W นะครับ โอ้ตัวนี้ออกมาเยอะเลยนะครับ310 โวลต์นะครับ ขา V ออก15 โวลต์นะครับ ขา U ก็ออก15 โวลต์นะครับโอเค ขา IC IPM นะครับขาตัวนี้ <coughs> W นะช็อตนะครับ น่าจะเป็นตัว IGBT หรือเฟสช็อตด้านในนะครับในตัว IC เอง คือตรงนี้ออก15 โวลต์แล้วก็ชุดไฟ15 โวลต์ก็ไม่ต้องไปเช็คนะครับก็คือจ่ายแล้วนะครับ15 12เนี่ยก็คือไฟมีครบแล้ว ก็น่าจะมีปัญหาที่ตัว IC IPM เองนะครับช็อตนะครับที่ว่ามดเข้านะครับ โอเค ปิดกัน โอเคเดี๋ยวปิดเดี๋ยวถอดดูก่อนว่าเบอร์อะไรนะตัวนี้ เดี๋ยวถอดฝั่งนี้นะครับฝั่งขาออกนะครับ ใช้ ตัวดูดตะกั่วดูก่อนนะว่าเบอร์อะไรนะตัวนี้ ก็คือการนี้คือช็อตไปแล้วนะครับ เราจะดูขาก็ดูขาด้านบนนะครับ ตัวนี้ ขา27เป็นไฟเข้านะครับ นี่เนาะ มีกาวเทน ขา21 22 23 24 25 26เป็นขา เอาออกนะครับ UVW นะครับ โอเคเดี๋ยวลอยฝั่งนี้นะ ดูเบอร์ก่อนจะได้เบิกอะไรถูกนะครับ โอเคเดี๋ยวจะวัดอีกที่หนึ่งนะครับตั้งมัลติมิเตอร์นะครับ เปลี่ยนมิเตอร์ ตั้งเป็นคูณ10นะครับ เดี๋ยวเช็คไฟก่อนไฟ discharge หมดหรือยังนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค ตั้ง 1,000 โวลต์เช็คก่อนนะครับเผื่อไฟค้างนะครับ โอเคไม่มีละตั้งไปคูณ10นะครับ เช็คเทียบกับ ขั้วลบนะครับ หรือกาวนั่นเองนะครับเดี๋ยว บวก สีดำจับ ขั้วลบนะครับ สีแดงจับตรงขาออกตอนนี้มีโอห์มนะครับ ตอนนี้ ขานี้ก็มีโอห์ม ขานี้ ก็มีโอห์มนะครับ สลับด้านครับ สลับด้านโอห์มไม่ขึ้นนะ โอห์มไม่ขึ้น โอห์มไม่ขึ้นนะครับ ลองตั้งคูณ10ดูนะครับ คูณ10ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมีโอห์มเหมือนกัน คูณ10ขึ้นเหมือนไม่เสียเลยนะครับเดี๋ยว วัดฝั่งนี้ คูณ10สลับด้านลองวัดฝั่งไฟบวกนะครับจะหาข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างโอเค ตัวนี้ คูณ10นะครับดำจับแดง สองขานี้มีโอห์มนะครับพอมาจับขานี้นะครับ โอห์มต่ำนะครับ นี่นะครับ คูณ10นะครับตัวนี้ไม่มีโอห์มนะครับถ้าวัดเทียบ กับขั้วไฟบวกนะครับ ขั้วนี้ ที่มีปัญหานะฮะ โอเคคือไฟ มันเป็นสวิตช์ไม่ได้นี่เองนะครับมันต่อเหมือนต่อตรง โอเคก็เลยทำให้วงจรโปรเทคไปนะครับ โอเคครับนี่ก็ลอยออกฝั่งนี้ก่อน ดูเบอร์กันนะครับ ปั๊บ เบอร์อะไรเอ่ย สำคัญคือเบอร์นะครับ เดี๋ยวกลับหัวกลับหาง ก็จะว่าอีกถ่ายก็ถ่ายกับหัวกับหาง โอเค Made in China นะ เบอร์อะไรเนี่ย SLM เอ้ย SLIMD IP-L นะครับ H8D EE2 นะ Mitsubishi Electric นะครับ เบอร์ของเขา เบอร์นี้เลย ถ่ายไว้นะเผื่อใครต้องใช้ ก็ดูรุ่นนะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเบอร์เดียวกันหมด โอเค โอเคครับ ยังไงก็ หาเบอร์อะไรดูก่อนนะครับ ยังไงถ้าได้อะไรก็มาใส่ดูอีกที รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ หวังว่าช่างแมวจะช่วยได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน ก็ตอนนี้ก็ทำหลายช่องนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องใหม่ๆด้วยนะครับ